โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มารีวิวเจ้าแผ่นรองเมาส์ Padsmith นะครับผมตัวที่เป็นตัว Temple นะครับ Temple of Dreams นะทุกคนจริงๆแล้วผมสั่งมาจากร้านไม้มอสนะครับเพื่อนๆก็ใช้เงินตัวเองซื้อมานะครับก็จะรีวิวให้เต็มที่ถึงที่สุดนะฮะแล้วจริงๆแล้วเขาเขาแพ็คมาดีมากนะครับทุกคนอันนี้คือชิ้นส่วนที่เขาแพ็คอ้าวติดไปด้วยฮะที่เขาแพ็คมาให้ผมตอนแรกนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการ์ดขอบคุณมาด้วยนะครับทุกคนเผื่อใครที่สั่งซื้อจากร้านไม้มอดนะครับเขาก็จะมี packaging ที่เป็นของตัวถุงคลุมแล้วก็ของ ตัวถุงแผ่นแผ่นสมิธมาอีกทีครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวมาดูด้านในครับทุกคนตัวเมาส์ตัวนี้เป็นรุ่น Dream Temple of Dream นะครับทุกคนจริงๆผมแกะข้างหลังไปนิดนึงแล้วนะฮะแต่ว่าหาวิธีแกะแบบแกะไม่ออกครับทุกคนพยายามแกะแล้วนะครับโอ้โหดูทรงแล้วน่าจะหลายชั้นนะครับเพื่อนๆ เอ่อ ก็จะพยายามแกะแบบโบ๊ะบะเลยนะฮะเพราะว่า แกะโคตรยากเลยโอ้ยแต่เขาห่อมาดีมากนะทุกคนต้องยอมรับเลยครับ นี่คือ อือหือ อ่าเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวอือหือ ผม <laughs> กล่องเพียบเลยครับทุกคน แกะออกมาเป็นกล่องเพียบกล่องแกะเป็นกล่องเจอกล่องกล่องเจอกล่องเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะเอ้ยไม่เหมือนตุ๊กตาไอ้นั่นอะตุ๊กตาอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละอ่ะนี่ครับทุกคน Padsmith ครับว้าวเลยฮะแม่ก็ตัวนี้เป็นตัว remaster นะครับเป็นตัวที่สองแล้วตัวแรกกับผมไม่เคยใช้หรอกแต่ว่า <coughs> ผมอะลองซื้อตัวที่สองมาเพราะว่าผมอยากลองแผ่นรองเมาส์ที่เป็นประเภท control นะครับเพื่อนๆและอย่างคือจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะลองเทียบกับเจ้าตัว เอ Gaming ที่ผมมีด้วยเนาะรวมไปถึง Artisan Zero ด้วยนะครับเพื่อนๆว่าในสาย control สายช้าอ่าเป็นที่เป็น mouse pad สายควบคุมเนี่ยเออตัวไหนที่ดูจะมีแนวโน้มที่รู้สึกว่าเอ้ยเหมาะกับเกมไหนอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวมา unbox กันก่อนนะครับเพื่อนๆตามประเพณีของเรานะครับผมอ่า Temple of Dream ครับ Control Mouse Pad ครับเขียนตามชื่อเลยครับเพื่อนๆแล้วก็โอ้โหเดี๋ยว
คุณเคยไหมเจอปัญหา Windows หมดอายุ ไม่สามารถใช้งานได้ ซื้อของแท้ผ่านร้านค้าไอทีก็ราคาแสนแพง จะซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็กลัวโดนโกง วันนี้เราขอเสนอคีแฟนร้านค้าไอทีออนไลน์ ที่จะทำให้คุณสามารถเข้าถึง Windows ลิขสิทธิ์แท้ในราคาประหยัดพร้อมส่วนลดอีกมากมาย อีกทั้งยังมีสินค้าโปรแกรมแท้อีกมากมาย อาทิเช่น Microsoft Office โปรแกรมสแกนไวรัส คีย์เกมแท้ราคาถูก และโปรแกรม Utility ต่างๆ ที่ควรมีในคอมพิวเตอร์ของคุณ วันนี้เรามีโค้ดส่วนลดพิเศษสำหรับ Windows แท้และโปรแกรม Microsoft Office ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมแล้วที่จะให้คุณเข้าไปสัมผัสถึงของแท้ลิขสิทธิ์โปรดีๆอีกเพียบ คลิกที่ปักหมุดได้เลยครับผม
ผมแกะมาหลายชั้นแล้วนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นชั้นที่สี่แล้วนะที่ผมแกะเนี่ยผู้ยอมรับเลยเขาว่าเขาแพ็คมาแบบโอ้แบบสุดจริงอ่ะเออแบบโอ้โหเอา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 แกะไม่ออกฮะทุกคนแกะไม่ออกแกะไม่ออกครับขนาดขนาด mouse pad นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นไซส์ที่เป็นไซส์เดียวกับ Artisan ที่เป็นตัว เอ็กซ์ แอล นะครับไซส์ใหญ่สุดเลยครับทุกคนก็น่าจะเท่ากับ เอ Gaming ตัวก่อนที่ผมได้รีวิวไปนะครับก็ แต่เท่าที่ดูกล่องนี่คือคนละเรื่องกับ เอ เอ็กซ์ เลยนะกล่อง เอ เอ็กซ์ มันดูแบบอันนี้ถ้าพูดตรงๆนะทุกคนก็ผมใช้ผมใช้เงินตัวเองซื้อมาเนาะกล่อง เอ เอ็กซ์ มันดูหลวมมากเลยอ่ะเออแต่กล่อง Padsmith นี่คือแบบคนละเรื่องเลยครับโหคนละแบบคนคนละเรื่องอ่ะเออแค่แค่ผิวกระดาษก็คนละเรื่องแล้วอ่ะเอออ่ะแล้วก็มาเลยครับพระเอกของเราครับทุกคน Padsmith ครับ Temple of Dream ครับทุกคนว้าวเดี๋ยวก็แกะไอ้ส่วนนี้ออกมาก่อนนะครับทุกคนจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ลองอ่าแผ่นรองเมาส์ยี่ห้ออื่นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใช้ artisan อ่ะคือผมมา unbox ไปแล้วไงเออไอ้กล่อง artisan เนี่ยจะไม่เหมือนกล่องแบบนี้ของพวกนี้นะทุกคนตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมเห็นมากล่อง เอ Gaming กับกล่อง Padsmith เนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยไอ้ที่ไอ้คำว่าเหมือนกันเด๊ะอ่ะเหมือนกันอย่างนึงคือมันมีไอ้ถุงไอ้ถุงแบบเนี้ยเขาที่เขาถุงที่เขาลองเข้ามาชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะทุกคนแต่ว่า artisan ไม่มีนะเออ artisan คือมีมีแต่กล่องโล้นๆนะเปิดมาแล้วก็เจอของเลยนะครับทุกคนก็มาครับลองดูข้างในกันอู้ พื้นข้างหลังดูอ๋อพื้นข้างหลังผิวพื้นข้างหลังเดี๋ยวก่อนนะทุกคนดูพร้อมกันเลยครับ Padsmith อ่า เหมือนที่บอกนะครับทุกคนเวลาผมรีวิวก็จะแบบเรียวๆโบบาโบบาหน่อยนะฮะเวลาที่แบบ unbox นะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะบ้าจี้ gaming gear พอสมควรนะครับมาแล้วครับทุกคน Padsmith Temple of Dream ครับผมป้าบเข้าให้ก็ว้าวอู้สัมผัสคนนับสัมผัสแรกที่จับนี่คือแบบ ไม่เหมือนเลยเออไม่ไม่ไม่เหมือน Artisan Zero หรือ เอ เอ็กซ์ เลยเออไม่เหมือนเลยมันมีความละมุนแปลกๆยังไงไม่รู้มันมันเหมือนกับมันดูดดูดแขนผมนะเออยังไงไม่รู้ทุกคนแต่ว่าผมอะได้ยินคนอื่นก็พูดมาเรื่องของงาน art เว้ยว่าแบบเอ้ยเอองานสวยเออพอมาดูจริงๆทุกคนงานแม่งเนี้ยบกว่า เอ เอ็กซ์ เยอะเลยฮะอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าผมซื้อด้วยเงินตัวเองทั้งคู่เนาะงานเนี้ยบมากครับงานเนี้ยบมากตัวที่ผมซื้อมาตัวนี้จะเป็น Temple of Dreams นะครับทุกคนจะเป็นสาย control นะครับก็คือสายควบคุมนี่แหละใครที่ใช้แบบเมาส์ช้าๆอ่าต้องการความควบคุมสูงอ่ะผมก็ยังไม่ยังไม่ได้ลองคือยังไม่ได้ลองใช้หรอกแต่ผมคิดว่าตั้งแต่ดูหลายๆรีวิวมาก่อนที่จะซื้อมาทดลองเองนะก็น่าจะถูกใจสาย control หลายคนนะเออด้านหลังก็เป็นอ่ามีคำว่า Padsmith ด้วยนะครับทุกคนน่าจะเป็น Poron หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่มีความยางเหนียวๆหนึบๆนิดหน่อยเห็นผมดูรีวิวจากท่านอื่นมานะครับเห็นว่ารุ่นหนึ่งกับรุ่นสองพื้นหลังมันจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ความหนาตัวนี้ไม่ได้วัดนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะใกล้เคียงกับ artisan อ่าใกล้ใกล้เคียงกับ Artisan Zero พอสมควรเลยครับทุกคนแล้วก็ความนุ่มก็ความนุ่มความนุ่มยังยังประมาณ soft ของ artisan นะครับไม่ถึงกับ X soft เนาะแต่ว่าหนาพอสมควรหนาได้ไล่กันเลยครับทุกคนแต่ผมชอบผมผมไม่รู้ผมไปชอบผิวสัมผัสว่ะเออทำไมไม่รู้อะเวลาแขนมันถูอะทุกคนคือมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมบอกเพื่อนในรอบก่อนเลยว่าเจ้า artisan อะเวลาผมถูไปอะเดี๋ยวผมชอบเป็นรอยแดงตรงนี้เว้ยเออแต่ว่าตัว Padsmith อะเดี๋ยวผมจะลองรีวิวดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างทุกคนก็โอเคเดี๋ยวไปประกอบร่างให้เรียบร้อยกันครับแล้วคุณทุกคนครับผมแล้วมาเปรียบเทียบนะครับโอเคครับผม
โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่ผมได้ทำการ unbox เจ้าตัว Padsmith นะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวนี้จะมาบอกผลนะครับจริงๆผมใช้ Padsmith ตัวนี้มาประมาณค่อนข้างที่จะน่าจะแตะเป็นเดือนแล้วนะครับทุกคนจากคลิปแรกที่ผมได้ unbox ไปนะครับแล้วก็มาถึงคลิปนี้ก็คือใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะมาถึงณวันนี้นะณวันนี้นะครับทุกคนก็ผมจะบอก
ณวันแรกกับณวันนี้ครับผมเอ่อ feel speed นะครับแต่ที่ผมใช้นานนี่คือที่ผมใช้จริงๆแบบไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับทุกคนต้องบอกว่าผมรู้สึกว่าเจ้าตัว Padsmith เนี่ยช่วงแรกๆที่มาครับจะมีความฝืดอยู่พอสมควรพอสมควรแบบเป็นสาย control จ๋าๆเลยครับแต่พอใช้ไปพักหนึ่งผมกลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันลื่นไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าด้วยความชินมือของผมด้วยผมรู้สึกว่าเอ้ยผมสะบัดหรือว่า control ง่ายขึ้น หรือว่าแผ่นตัว padsmith เองอะครับมันเริ่มปรับตัวให้ผมเนาะก็คือมันมีความลื่นที่มากขึ้นเนี่ยทุกคนง่ายๆเลยครับก็ลองชุบเมาส์นะครับตอนแรกคิดว่าเป็นแค่เมาส์บางเมาส์อย่างเช่นเจ้า G Pro Superlight X เนาะที่ผมทำการเปลี่ยน feet แล้วผมคิดว่าเอ้ยอาจจะได้ feet ใหญ่หรือเปล่ามันเลยลื่น แต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่เลยครับลื่นหรือฝืดคือไม่ได้มีผลเลยครับทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วตัวตัวแผ่นนี้นะครับผมก็น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแต่ว่า feel texture การสัมผัสทุกคนยังเห็นเหมือนเดิมนะครับผมชอบ Padsmith อย่างนะข้อแตกต่างของ Padsmith ที่ผมเคยใช้นะครับถ้าเทียบกับเจ้าตัว A Gaming เนาะรวมไปถึงเจ้า เอ่อ artisan นะครับผมมีความรู้สึกว่าเจ้า Padsmith นะครับทุกคนมีขุยอ่ะขุยขนๆนะครับคือมองอ่ะแทบไม่เห็นเลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่มาซูมใกล้ๆแบบใต้เมาส์จริงๆทุกคนแบบใต้เมาส์แบบเนี้ยสมมตินะถ้าเมาส์สีดำมันจะเห็นชัดใช่ไหมเป็นแบบดูดขนขึ้นมาแบบตาม feet เมาส์อะไรเงี้ยอืมคือจริงๆอ่ะผมผมคิดว่าขนน่ะมีหลุดมาบ้างทุกคนแต่ว่าเขาน่าจะเขาออกแบบมาดีพอสมควรครับคือแทบมองไม่เห็นเลยถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะผมคิดว่าแผ่นรองเมาส์ผมสะอาดมากเลยนะบางทีผมลูบไปอ่ะมีมีแบบเม็ดกรวดหรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่ผมแบบอาจจะไปจับมาแล้วผมเอามือวางมาแตะบนโต๊ะคอมหรือว่าบนแผ่นรองเมาส์ครับคือผมไม่รู้เรื่องเลยนะผมมาโดนอีกทีเอ้ามีกรวดมีอะไรอยู่เนี่ยคือต้องบอกว่าแหมอาจจะด้วย กราฟิกที่เขาทำมาด้วยนะครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหเนียนตามากครับแล้วก็เรียกว่า feel สัมผัสผ้าก็ยังเป็น feel ที่ผมตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ยังรู้สึกว่าเป็น feel ที่ผมชอบเหมือนเดิมนะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่ เป็น feel ที่แปลกที่สุดแล้วเออตั้งแต่ใช้มานะครับ เอ Gaming artisan พวกเนี้ยคือยังผมยังไม่เคยเจอแผ่นรองเมาส์ไหนที่เป็นที่เป็น texture แบบเนี้ยเออมันเป็นแผ่นผ้าแบบผ้าจริงๆอะทุกคนเออ feel control คือ control จริงๆครับใครที่เล่นเกมสาย control นี่ผมแนะนำนะเออแล้วก็ลองดูครับจริงๆแล้วแผ่นรองเมาส์สาย control นะครับผมอยากให้เพื่อนนะครับลองเปรียบเทียบระหว่างแผ่นรองเมาส์สาย control กับการปรับ ดี พี ไอ ให้สูงขึ้นนะปกติ ดี พี ไอ จะได้ประมาณแปดร้อยใช่ไหมแต่ให้เล่นสาย control แล้วเพื่อนๆไปหาซื้อ feet รองเมาส์ที่แบบที่เปลี่ยนอ่ะผมว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ feet รองเมาส์ตระกูล Pro หรือตระกูล speed เว้ยเพราะถ้าเพื่อนๆใช้แผ่นคือตอนแรกผมมีความคิดที่ว่าผมอาจจะเปลี่ยน feet เมาส์พวกอ่า Viper วี ที Pro เนี่ยให้เป็น feet control กับใช้แผ่นรองเมาส์ที่เป็น mousepad control อ่ะผมบอกเลยครับใช้ไม่ได้ทุกคนมันจะฝืดมันจะอืดมากๆนี่ขนาดผมเป็น feet เดิมๆผมยังรู้สึกว่าเนี่ยคือมันมีความหน่วงหรืออืดพอสมควรทุกคนมันไม่ได้ flow ขนาดนั้นนะด้วยความที่ว่าเป็นแผ่น control ด้วยนะเออก็บอกนะครับว่าถ้าใครที่ใครที่จะใช้เจ้า Padsmith ตัวเนี้ยผมบอกนะครับว่า feet เมาส์ควรจะเป็นสาย speed นะครับแล้วก็ ดี พี ไอ ที่ปรับก็อาจจะแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันแต่ผมแนะนำหมดเลยว่าอย่าใช้แผ่นอย่าใช้ feet เมาส์ที่เป็นสาย control กับสาย control ที่เป็น mouse pad นะผมว่าไปด้วยกันยากครับ <laughs> โอ้ยากเอาจริงแค่จะเอื้อมมือสะบัดยังยากก็เลยตอนแรกๆผมยังคิดว่าเอ้ย มันเร็วไปหรือเปล่าว่าจะพอมาใช้จริงๆใช่ไหมกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเร็วประมาณนี้คือจุดที่ดีนะแล้วก็กลายเป็นว่า ต้องบอกก่อนว่าถ้าเทียบกับเจ้า artisan อ่า artisan Zero X Soft นะครับผมมีความรู้สึกว่าเจ้าตัว padsmith เนี่ยมีความลื่นกว่าเอ้ยไม่ใช่มีความลื่นกว่า artisan มีความลื่นกว่าครับมีความลื่นกว่าเจ้าตัวของ Padsmith ครับแล้วรองลงมาก็จะเป็น X Gaming X Gaming นี่จะลื่นได้ไล่กับเจ้าตัว artisan เลยแต่ว่า texture เขาจะสู้ artisan ไม่ได้นะเพราะว่าราคามันครึ่งๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าถ้ามาเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมีความ control หรือว่าช้าที่สุดนะก็ต้องมันเป็นส่วนของ Padsmith แล้วครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลอง padsmith แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เจ้าตัว Padsmith ตัวเนี้ยผมต้องบอกนะ padsmith ตัวผืนสีเนี่ยเป็นสาย control ที่มีความเร็วช้าที่สุดในในของในใน product ของ Padsmith แล้วเนาะรองลงมาก็จะเป็นเจ้าตัวที่เป็นอีกสีนึงครับที่เป็นลายมังกรสีสีแดงๆดำๆนะครับตัวนั้นจะเร็วขึ้นมานิดนึงเนาะถ้าใครที่เป็นสายแบบเคยใช้แผ่น speed มาผมจะแนะนำให้ไปสายเอาผมจะแนะนำให้ไปใช้แผ่นมังกรมากกว่านะผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แผ่นนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะซื้อแผ่นนั้นมาลองด้วยนะครับทุกคนจากร้านไมมอสนะครับก็ผมก็ซื้อมาจากเขาเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออะไรคือลองมาตรงๆนะครับทุกคนก็เนี่ยครับก็เป็นการรีวิวใช้ต้องบอกกันว่าทุกการรีวิวที่ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็เป็นการใช้งานจริงจากตัวผมเองนะครับผมทุกคนไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเอามาลองหรือรีวิวเองเมาส์ทุกตัวที่ผมหยิบมาใช้ G Pro Super Light Viper วี ที Pro ผมลองด้วยตัวผมเองหมดเลยนะเพราะด้วยความที่ผมอยากลองช่วงนี้คือผมบ้าจี้มากนะทุกคนแต่ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าเจ้า Padsmith นะทุกคนแหม เอ่อผมให้ผมให้คะแนนกราฟิกแบบสิบเต็มสิบจริงๆครับเพราะว่าผมมองว่า X Gaming อะ ความกราฟฟิตี้ความละเอียดรายละเอียดของแผ่นรองเมาส์อะยังสู้ Padsmith ไม่ได้ไม่ได้พอสมควรเลยเรียกว่าครึ่งๆเลยดีกว่าเนาะถ้าถ้ามามองใกล้ๆนะในกล้องอาจจะไม่เห็นต่างมากนะคนเนี่ยถ้ามองใกล้ๆจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหเนี่ยแบบเงาแสงเสริมบางทีผมนึกว่าแผ่นรองเมาส์ผมแบบเป็นจุดขาวๆเป็นเศษผ้าหลุดออกมาพอผมไปขูดๆดูเอ้าไม่ใช่นี่หว่ามันเป็นจุดที่เขาออกแบบมาแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออมันทำให้ผมเออไปเหมือนกันนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ใครที่อยากจะซื้อก็ลองไปดูที่ร้านไมมอสแล้วกันนะครับลองหาร้านที่ไว้ใจได้ดูแต่ส่วนตัวผมซื้อมาจากร้านไมมอสนะครับเขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรเนาะผมก็ซื้อมาลองเฉยๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณที่นี้คนใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งไว้ได้นะครับช่วงนี้จะผมจะทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับ gaming gear บ่อยนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ผมเปลี่ยน gaming gear บ่อยพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือว่าแม้กระทั่งเป็นหูฟังเจ้าตัว Steel Series ที่ผมเคยได้รีวิวไปทุกคนตัวนี้ใช้ดีมากครับ Aero ห้านะครับดีกว่ารุ่นเจ็ดอีกฮะทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคนใครที่มีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้เดี๋ยวผมมาไล่ตอบนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนสวัสดีครับผม